สินค้าหรือของแพงนะครับ เพราะฉะนั้นก็คิดว่ารัฐบาลก็ก็ทำทำได้ดีนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าระยะสั้นนะครับ เช่นการตรึง ราคาน้ำมัน การตรึงราคาค่าไฟ นะครับ หรือการ พักหนี้ เกษตรกร นะครับ รวมทั้งการแก้ไขปัญหา หนี้ในระบบนอกระบบ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการที่ช่วยพี่น้องประชาชนให้ลดภาระจากค่าครองชีพที่สูงขึ้น นะครับ ก็คิดว่ารัฐบาลก็ทำในสิ่งนี้นะครับทำทำทำได้ทำได้ดีนะครับ แล้วก็ แต่ว่า รัฐบาลเพิ่งขึ้นมาเพียงสามเดือนนะครับ ผมคิดว่าสถานการณ์ปีหน้าก็คงจะแตกต่างจากปีนี้ นะฮะเพราะว่า ปีนี้พี่น้องประชาชนก็คงคาดหวัง ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่กล่าวไว้ แต่ว่าในการเข้ามาแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นเรื่องของการใช้จ่าย นะครับ ฉะนั้นผมคิดว่าปีหน้ารัฐบาลคงต้อง โฟกัสอีกมุมหนึ่งอะ บอกว่าปีนี้โฟกัสในเรื่องของการดูแลค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชน แต่ว่าปีหน้าต้องโฟกัสในเรื่องของรายได้ละ รายได้ของประเทศ รายได้ของพี่น้องประชาชน ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนก็คงอยากจะเห็นผลงานในด้านนี้นะครับ เช่น ปีหน้าเนี่ยตอนนี้รัฐบาลก็ไปเชิญชวนเข้ามาลงทุนไว้เยอะนะครับ จะต้องให้เห็นผลสำเร็จว่า เราได้เงิน ได้งานจาก การลงทุนที่เราได้ไปเชิญชวนเขาไว้อย่างไร หรือการส่งออกที่ติดลบปีนี้นะครับ ปีหน้าจะเพิ่มรายได้ด้วยวิธีการไหนในการที่จะ หาตลาดการส่งออกเพื่อนำรายได้เข้าประเทศ หรือในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ปีนี้ ยี่สิบเจ็ด ล้านคน ปีหน้าทำยังไงให้ได้ สี่สิบ ล้านคน ถ้าทำได้นะครับ ผมว่า เราก็กลับมาอยู่ในจุดเดิม เศรษฐกิจเรา ก่อนเกิดโควิด นะครับ แล้วก็รัฐบาลก็ ควรที่จะ ทำในสิ่งที่เป็นอะไรที่ถาวรให้กับประเทศนะฮะ เช่นการปรับโครงสร้างต่างๆ เช่นเรื่องโครงสร้างพลังงาน ค่าไฟตอนนี้เราก็มาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แต่ถ้าเกิดเราปรับโครงสร้างในเรื่องของการผลิตนะครับ การใช้พลังงาน หมุนเวียน การหาแหล่งแก๊สของเราเองเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องอะไรที่ถาวรและจะเพิ่มขีดความสามารถ ทางด้านการแข่งขัน หรือการปรับโครงสร้างภาคการเกษตรที่เราได้เปรียบอยู่แล้ว ให้เป็นจุดแข็ง ของประเทศนะครับ หรือเรื่องอุตสาหกรรม รถยนต์ที่กำลังเปลี่ยนเป็นอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเราต้องรักษาเอาไว้ นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ย รถไฟความเร็วสูง มอเตอร์เวย์ต่างๆ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ รัฐบาลก็ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของตัวเลข หนี้สาธารณะนะครับ ที่ตอนนี้ ประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังไม่ทราบว่าโครงการ Digital Wallet เนี่ยจะเริ่มจะเริ่มได้เมื่อไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดมี Digital Wallet เนี่ย ตัวเลขหนี้สาธารณะก็อาจจะสูงขึ้นไป อาจจะถึง หกสิบห้า หรือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนี้ภาคประชาชน ก็ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมคิดว่าตัวเลขพวกนี้ รัฐบาลก็ต้อง ระมัดระวังนะครับ ที่จะสร้างเสถียรภาพทางการคลังให้เกิดขึ้น นะครับ ให้เกิดความมั่นใจ แต่ถ้าเกิดว่า ภาพนโยบายหรือว่าการผลักดันในเรื่องของการหารายได้ชัดเจนเนี่ย จี ดี พี ก็จะโต พอ จี ดี พี โตแล้วหนี้ต่างๆก็จะลดลง เสถียรภาพการคลังที่ดีก็จะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ย ก็จะกลับมาคึกคักนะครับ ฉะนั้นผมคิดว่าปีนี้รัฐบาลได้โฟกัสในเรื่องของ รายจ่ายก็คือลดรายจ่ายประชาชน ปีหน้าก็คงต้องโฟกัสในเรื่องของการหารายได้ให้ประชาชน การหารายได้ให้กับประเทศ
ความเห็นท่านต่อดิจิทัลวอลเล็ต
ว่าไงนะ
ความเห็นท่านต่อดิจิทัลวอลเล็ต ความเห็นท่านต่อดิจิทัลวอลเล็ต
อ๋อครับ เรื่องเรื่อง Digital Wallet นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ อย่างอย่างเข้ามาเนี่ยเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยก็กระตุ้นเศรษฐกิจ ในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายนะครับทำให้ประชาชนมีเงินมากขึ้น ลดค่าไฟ ลดค่าพลังงานเนี่ยมีเงินมากขึ้นนะครับ ฉะนั้น Digital Wallet ก็คือการเพิ่มกำลังซื้อให้กับประชาชนให้เกิดการใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งเขาก็มีการวิเคราะห์กันว่าถ้า Digital Wallet เนี่ย ได้เริ่มดำเนินการ ก็สามารถที่จะ เพิ่มตัวเลข จี ดี พี ได้อีกประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างปีนี้ จี ดี พี เราไม่ดีนักนะครับ ก็ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด ปีหน้าเนี่ยก็อาจจะ สาม แต่ถ้าเกิด Digital Wallet เนี่ยเพิ่มได้อีกครึ่งเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี เราก็ไป สาม สามครึ่งนะครับ สามจุดห้า ขึ้นไปก็จะถือว่าเป็นตัวเลขที่ที่ดีกว่าปีนี้ เป็นเป็นโครงการที่ที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็เพิ่ม จี ดี พี ให้กับประเทศ เพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือว่า ก็ต้องพยายาม ควบคุมดูแลเรื่องตัวเลขหนี้สาธารณะนะครับ เพราะ ห้าแสนล้านเนี่ย แล้วถ้าเกิดมีการกู้เงินด้วยนะฮะก็อาจจะทำให้เพดานของเงินกู้สาธารณะเนี่ยอาจจะสูงกว่า หกสิบสอง นะครับ อาจจะเป็น หกสิบห้า หกสิบหก แต่ก็ยังไม่เกิน เจ็ดสิบ นะ แต่บางทีพวกนักลงทุนนักวิเคราะห์เนี่ยเขาก็จะมอง ฉะนั้นเนี่ยผมว่าต้องมีมาตรการอื่นๆเนี่ยมาเสริมให้เขาเห็นว่า ในเรื่อง Digital Wallet เนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจนะ แต่ว่าในระยะยาวนะครับสิ่งที่รัฐบาลทำควบคู่กันไปก็คือ การเพิ่มรายได้ประเทศ ตัวเลขการท่องเที่ยวดีขึ้น การส่งออกดีขึ้นนะครับ หรือการปรับโครงสร้างต่างๆ ตัวนี้ก็จะมา balance ตัวเลขที่ทำให้เกิดความมั่นใจต่อเสถียรภาพการการคลังของประเทศ ดังนั้นโครงการ Digital Wallet ก็ถือว่าเป็นเป็นโครงการที่บอกกับประชาชนไว้ก็ต้องทำ แล้วก็เป็นนโยบายรัฐบาลนะครับ เพียงแต่ตอนนี้ก็ต้องมีความรอบคอบนะครับในเรื่องของความถูกต้องของขั้นตอนต่างๆ ก็คือการตีความทางกฎหมาย ที่ที่ทางกฤษฎีกา ดูอยู่นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าโดยภาพรวมเนี่ย ก็มีผลดีต่อต่อระบบเศรษฐกิจนะครับ เพียงแต่ว่าระมัดระวังในเรื่องของที่มา แล้วก็ตัวเลขหนี้สาธารณะที่เกิดขึ้น ให้ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ ยังมีเสถียรภาพทางด้านการคลังอยู่
หลายคนวิเคราะห์ว่าอาจจะสุดท้ายไม่น่าจะได้ใช้
เหมือนกับการกระตุ้นเศรษฐกิจก็อาจจะอาจจะเบาลงไปนิดนึงนะครับ
ภายนอก
เพราะว่าเม็ดเงินตั้งห้าแสนล้าน นะครับ ซึ่งซึ่ง ซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเม็ดเงินที่ห้าแสนล้านเนี่ยถือว่าถือว่ามีความมีความมีแมกนิจูดและมีความรุนแรงในการที่จะทำให้เศรษฐกิจกระเตื้องขึ้นได้ ฉะนั้นถ้าเกิดมีประเด็นทางกฎหมายอะไรเนี่ย ก็ทำก็เหมือนกับการกระตุ้นเศรษฐกิจก็อาจจะอาจจะเบาลงไปนิดนึงนะครับ
พอภายนอก
เพราะว่าเม็ดเงินตั้งห้าแสนล้าน นะครับ ซึ่งซึ่ง ซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเม็ดเงินที่ห้าแสนล้านเนี่ยถือว่าถือว่ามีความมีความมีแมกนิจูดและมีความรุนแรงในการที่จะทำให้เศรษฐกิจกระเตื้องขึ้นได้ ฉะนั้นถ้าเกิดมีประเด็นทางกฎหมายอะไรเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาล คงจะมีแผนสำรองนะครับ คงจะมีแผนสำรองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย จะมีมาตรการตัวอื่นอย่างไร ที่จะทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เทียบเคียงได้กับ Digital Wallet นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังถือว่าทุกอย่างก็ยังอยู่อยู่อยู่ในการดำเนินการอยู่นะฮะ
ท่านครับ กลับมาที่โฟกัสพรรคชาติพัฒนาทิศทางในปีหน้าครับ ทิศทางของเราจะเป็นยังไงครับเพราะตอนนี้เราได้สสเพิ่มคน
ก็ยังไม่เลือกตั้งนี่เรื่องนาน
แล้วการทำงานการเมืองหลังจากนี้อะไรครับ
<laughs> ก็ อ๋อก็ก็ยังทำงานทางการเมือง ของเรา ต่อต่อไปนะครับ ยังไม่ได้มีอะไร ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปคิด ยังไม่ได้ไปวางแผนหรือคิดอะไร เพราะการเลือกตั้งคงยังอีกนานนะครับ เพราะว่า ผมดูว่า
อีกนานคืออยู่ยาว
อีกนานเลยนะครับ คือผมมองนะครับว่า รัฐบาลชุดเนี้ย มีจุดได้เปรียบอยู่อยู่สามเรื่อง นะครับหนึ่งเนี่ย เป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพทางการเมืองสูง สามร้อยสิบสี่ เสียง นับจากการ ปฏิวัติเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะ เทียบกับรัฐบาลก่อนเนี่ย รัฐบาลชุดนี้มีเสถียรภาพการเมืองที่ค่อนข้างสูง แล้วสองเนี่ย เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ท่ามกลางบรรยากาศของระบอบประชาธิปไตย นะครับ ที่มีมากกว่าการเลือกตั้งครั้งก่อน ฉะนั้นเนี่ย ความชอบธรรม จากการเลือกตั้งจากการเป็นระบอบรัฐบาลในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงนะฮะ และสามเนี่ย ผมมองว่าวันนี้ ปัญหาความเรียบร้อยของบ้านเมืองเนี่ยนะครับ ไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานของรัฐบาล นะครับ ฉะนั้น ก็คิดว่ารัฐบาลสามารถที่จะใช้ข้อได้เปรียบสามข้อ ก็คือเสถียรภาพทางการเมือง ความชอบธรรมในระบอบประชาธิปไตย และความสงบเรียบร้อยของประเทศเนี่ย ในการ บริหารประเทศนะครับ ให้เกิดความสำเร็จได้นะครับ อาจจะอยู่ครบเทอมก็ได้นะครับ หรือยังไงก็แล้วแต่ แต่ผมคิดว่ารัฐบาลก็จะต้องใช้จุดแข็งเนี่ยนะครับ ในระยะเวลา สามปีครึ่งที่เหลือเนี่ย ให้สำเร็จในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ เพราะว่าต้องอย่าลืมนะครับว่าการเลือกตั้งเที่ยวเนี่ย ผมมองว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยมีความคาดหวังสูงมากนะครับ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ดังนั้นเมื่อรัฐบาลมีจุดแข็งอย่างนี้แล้วนะครับ และท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ย ก็ ก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานนะครับ มีความขยัน ผมว่าองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้รัฐบาลต้อง ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ ต้องก่อให้เกิดความสำเร็จ ถ้าเกิดองค์ประกอบดีๆอย่างนี้แล้วนะครับ แล้วเรายังแก้ไขปัญหาประเทศไม่ได้เนี่ย ประชาชนก็จะผิดหวังนะครับ ดังนั้นผมก็คิดว่าพรรคชาติพัฒนาก็ยินดีที่จะได้สนับสนุนรัฐบาลนะครับ ในเรื่องของเสถียรภาพ แม้ว่าจะมีสามเสียงนะครับ เมื่อก่อนมีสองตอนนี้แจ้งมาอีกหนึ่ง สามเสียงแล้วก็สนับสนุนเต็มที่นะครับ องค์ประชุมหรือการเสนอกฎหมายอะไรต่างๆ แต่ในเรื่องของการผลักดันเรื่องงานหลักๆทางด้านเศรษฐกิจนะครับ โฟกัสเรื่องรายได้ เรื่องการปรับโครงสร้าง เรื่องการลงทุนการท่องเที่ยวการส่งออกเนี่ย เราก็มีประสบการณ์นะครับ เราก็พยายามที่จะใช้บุคลากรของพรรคเนี่ยสนับสนุนจากท่านหัวหน้าพรรคก็เป็นที่ปรึกษานายก แล้วตอนนี้ก็อยู่ในคณะกรรมการศึกษาเรื่องประชามติในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ อันนี้ก็เป็นเรื่องการเมือง หรือเลขาธิการพรรคก็เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับ ท่านสสสามคนคุณหมอนรัตน์นะครับ ปีนี้เจ็ดสิบกว่าแล้วแต่ช่วงนี้พูดในสภาแทบทุกอาทิตย์ <laughs> หรือคุณแจ้มาร่วมงานใหม่นะครับ ฉะนั้นเราก็ยินดีสนับสนุนการทำงานของรัฐบาล ยินดีที่จะใช้ประสบการณ์นะครับ ส่วนแนวทางทางการเมืองเนี่ยผม
หลายคนมองว่าท่านนายกอ่าขยันค่ะแต่ว่าอาจจะยังขยันแบบไม่ถูกจุดอันนี้มองมุมมองนี้ยังไงคะ
ก็ก็อย่างที่ผมบอกแล้วว่าตอนนี้เป็นชุดถือว่าช่วงนี้ยัง honeymoon period แล้วกันนะ นะ ก็ไปโฟกัสในเรื่องของรายจ่ายปัญหาเฉพาะหน้า แต่ว่าปีหน้าเนี่ยไม่ใช่ honeymoon period ละ จะต้องเป็นปีที่พี่น้องประชาชนคาดหวังผลงานที่จับต้องได้ และก็เป็นผลงานที่ยั่งยืนที่เป็นโครงสร้างผลงานในการหารายได้ของประเทศ มากกว่าที่จะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ฉะนั้นเวลาไม่รอท่านนายกก็ต้องโฟกัส แล้วก็ใช้ประสบการณ์ทางธุรกิจบวกความได้เปรียบของเสถียรภาพทางการเมืองเนี่ยผลักดันให้ให้เรียบร้อยทำงานให้ให้ให้เรียบร้อยนะนี่ก็
ก่อนหน้านี้ก็จะมีกระแสการเปลี่ยนตัวนายกอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเรื่องภายในของของของพรรคแกนนำนะครับ แต่ผมว่าช่วงนี้ก็ดูดูบรรยากาศแล้วก็ยังไม่น่าจะมีอะไรนะ นะครับ เพราะ เพราะวุฒิสมาชิกท่านก็ยังอยู่ นะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่า โอ้โห การเลือกนายก ในวันเวลาที่ อำนาจของวุฒิสมาชิกยังมีอยู่ ในการเลือกนายกเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยวุฒิสมาชิกก็ยังอยู่ถึงเดือนพฤษภาคม อำนาจในการเลือกนายกก็ยังมีตัวแปรอยู่ที่วุฒิสมาชิก นะครับ ก็อาจจะเป็นการคาดการณ์นะแต่ผมว่า ถ้ามองในมุมการเมืองนะ อะไรยากๆเนี่ยก็อย่านั่งท่านนายกก็ก็ท่านก็ขยันทำงานตั้งใจทำงาน นะครับ เพียงแต่ว่าปีหน้าเนี่ย มันจะก็เป็นปีที่ ที่ท้าทายในเรื่องในเรื่องในเรื่องเศรษฐกิจอะนะครับ แต่ผมก็คิดว่า ปัจจัยต่างๆเนี่ย มันก็เป็นใจให้กับประเทศนะ เพราะว่าอย่างส่งออกปีนี้เราติดลบ แต่ว่าปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจโลกก็ดีขึ้น ดอกเบี้ยก็ขาลง เงินเฟ้อโลกก็ลด ฉะนั้นเศรษฐกิจไทยเนี่ยโดยพื้นฐาน ตามน้ำโดยธรรมชาติก็ต้องดีกว่าเดิม ฉะนั้นตัวเลขการส่งออกที่ติดลบเนี่ยยังไงปีหน้าก็ต้องบวก หรือนักท่องเที่ยวมา ยี่สิบเจ็ด ล้านคนปีนี้บรรยากาศวันนี้เราทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์บรรยากาศบ้านเมืองก็ก็เรียบร้อยปลอดภัยนะครับ วันนี้เมืองไทยก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้ว ฉะนั้นปีหน้าเนี่ยผมเชื่อว่า ยังไงตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องนู่นแหละ ปีนี้ ยี่สิบเจ็ด ปีหน้ายังไงก็ต้องมี สามสิบห้า หรืออาจจะใกล้ๆ สี่สิบ นะครับ การลงทุนที่เราเชื้อเชิญเข้าไปเยอะๆเนี่ย ถ้าปีหน้ามียักษ์ใหญ่ทางด้านการลงทุนมาสักเจ้าสองเจ้านะ ลงทุนบวกส่งออกบวกท่องเที่ยวเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวที่ drive ขับเคลื่อน จี ดี พี นะครับ จี ดี พี เราก็จะโต ไอ้หนี้ต่างๆก็จะเบาลง ฉะนั้นผมก็ดูว่า บรรยากาศเศรษฐกิจของโลกก็เป็นใจกับบรรยากาศเศรษฐกิจของประเทศ เสถียรภาพทางการเมืองก็มีความชอบธรรม คือผมว่าในเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยนะเราก็ต้องยอมรับแต่ว่าเราเนี่ยมีความขัดแย้งทางการเมืองมาตั้งแต่นู่นเนี่ย ประมาณ ถ้านับเอาว่าตอนปีสี่เก้าแล้วกันนะครับ คมช.นะฮะมาถึงวันนี้ก็ สิบหก สิบเจ็ด ปีแล้ว ความขัดแย้งทางการเมืองก็เลยนำไปสู่ วิกฤต โดยเฉพาะวิกฤตเรื่องเศรษฐกิจ การขาดความต่อเนื่องของการเมืองในระบอบประชาธิปไตย การขาดความเชื่อมั่นอะไรต่างๆเนี่ยนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราสามารถที่จะ ยุติ ความขัดแย้งได้เนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะ ลดวิกฤตต่างๆ มันก็จะเป็นการรวมพลังของคนในชาติ นะครับ รวมพลังของความรักความสามัคคีหรือประสบการณ์เนี่ยมาแก้ไขปัญหา ฉะนั้นในส่วนของพรรคชาติพัฒนาเนี่ย เราเราคิดว่าเรายินดี เราสนับสนุนนะให้เกิดการ นิรโทษนะครับ แต่ว่า ขอบเขต หรือวิธีการนิรโทษเนี่ย จะดำเนินการอย่างไร ที่จะไม่นำไปสู่ความขัดแย้ง เราต้องการจะนิรโทษเพื่อจะลดความขัดแย้งนะครับ ฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่จะนิรโทษเนี่ย ก็ต้องเป็นวิธีการที่ทุกฝ่ายยอมรับ ผมผมเห็นด้วยนะครับที่ อาจจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับ และผมเห็นด้วยว่ารัฐสภาสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย น่าที่จะเป็นองค์กรที่มีความชอบธรรม ในการที่จะเริ่มต้นกระบวนการต่างๆเหล่านี้ อาจจะออกมาในรูปของการตั้ง กรรมาธิการ วิสามัญของสภา แล้วก็มีองค์ประกอบ ทุกพรรคการเมืองทุกภาคส่วน ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็มามาศึกษามาวิเคราะห์ ให้เกิด พื้นฐานที่ว่าควรจะนิรโทษแบบไหน แล้วก็ได้รับการยอมรับจากทุกฝ่าย แล้วถึงจะเริ่มต้นกระบวนการ ทางกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ฉะนั้นมันก็จะต้องเริ่มต้นจากการยอมรับของส่วนรวมของพี่น้องประชาชน ของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องก่อน ดังนั้นเนี่ยการยอมรับส่วนนี้ ผมคิดว่าในรูปของ คณะกรรมการหรือ กรรมาธิการวิสามัญก็ได้ของสภา แล้วก็มีองค์ประกอบเยอะๆเนี่ยสมมติพรรคการเมือง มีสมมติมียี่สิบพรรคก็มีตัวแทนพรรคการเมืองทุกพรรค แล้วก็ตัวแทนนักวิชาการ ตัวแทนภาคส่วนมาวิเคราะห์ ให้ตกผลึกกัน ว่าตกลงเรื่องการนิรโทษเนี่ย ดีใช่ไหมดีไม่ดีอย่างไรวิธีการควรจะเป็นอย่างไรขอบเขต จะนิรโทษส่วนไหนอะไรเงี้ย แล้วก็ ให้เกิดบรรยากาศว่าทุกคนยอมรับแล้วก็ค่อยขับเคลื่อน
อย่างอย่างเรื่องคดีพวกหนึ่งหนึ่งสองหรือคดีทุจริตนี่ควรจะได้รับการนิรโทษไหม
ผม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 คิดว่าในหลักการเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ คณะ กรรมการคณะกรรมการอาจจะเป็นกรรมการหรือเป็นกรรมาธิการวิสามัญเนี่ย เป็นผู้ไปพิจารณาในรายละเอียดนะครับซึ่งผมว่าถ้ารูปแบบนี้ ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ควรจะต้องสนับสนุนนะครับ
แต่มันกลายเป็นการแบบเหมือนดึงตัวบุคคลเข้ามาเป็นเงื่อนไขของการนิรโทษอะค่ะอย่างเช่นคุณทักษิณหรือว่าคุณธนาธรหรือแกนนำพรรคต่างๆ
ก็ก็ก็ในประเด็นต่างๆที่สังคมเนี่ยมีข้อคิดเห็นต่างๆเนี่ยก็ต้องไปตกผลึกในในในข้อเสนอของคณะกรรมาธิการนะครับว่าควรจะเป็นอย่างไร นะเพื่อเพื่อว่าให้ทุกคนสบายใจว่าออกมาแนวนี้เรารับได้นะ
ถามถามถึงจุดยืนเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะว่าพรรคมีความเห็นยังไงบ้างอะค่ะ
ครับพรรคก็ก็คิดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ก็เป็นประเด็นที่ ที่พรรคก็ได้พูดนะครับ ในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในช่วงเลือกตั้ง นะฮะแล้วก็พรรคการเมืองแทบทุกพรรคก็พูดเรื่องนี้กัน เพราะฉะนั้น เหมือนกับว่าในฝ่ายการเมืองทุกคนก็เห็นพ้องต้องกัน ว่าควรที่จะ แก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้เป็น ให้เป็นประชาธิปไตยให้มีความถูกต้องเหมาะสม มีความยืดหยุ่นตัวกับสถานการณ์ของโลก สถานการณ์ของเศรษฐกิจที่จะต้องแก้ไข ให้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาประเทศ คราวนี้ จะแก้กันเป็น บางมาตรารายมาตราหรือจะแก้กันทั้งฉบับอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ต้องไปอิง ให้ถูกต้องตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ นะครับ อย่างเช่น สมมุติถ้าจะเดินหน้ากันว่า แก้ไข ทั้งฉบับ นะครับ ไม่แตะมาตราหนึ่งมาตราสอง ไม่ไม่ไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองก็ ต้องไปทำประชามติ อันนี้ครั้งที่หนึ่งใช่ไหม อ้าวถ้าเกิดพี่น้องประชาชนเห็นด้วย ก็มาว่ากันว่าด้วยวิธีแก้ซึ่งอยู่ในมาตราสองห้าหก นะครับว่าจะแก้แบบไหน เช่นบอกว่าแก้ด้วยการมีสสร นะสสรมีกี่คนสสรมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด หรือจะเป็นไฮบริดมาจากเลือกตั้งส่วนหนึ่ง มาจากแต่งตั้งส่วนหนึ่ง อันนี้ก็ต้องไปพูดกันในเรื่องสองห้าหกหรือในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการลงมติ อันนี้ก็คือเรื่องของการแก้ไขว่าด้วยวิธีการแก้ไขก็คือมาตราสองหกซึ่งอันนี้ก็ต้องไปทำประชามติใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วก็เดินหน้าตามนั้น แล้วก็มาแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็ไปทำประชามติอีกครั้งก็ก็สามครั้ง ในเรื่องของสสรนั้นเนี่ย ทางพรรคก็เห็นว่า นะครับว่า เราก็รับได้นะครับถ้าเกิดว่าสสรเนี่ย จะมีทั้งส่วนหนึ่งที่ที่ที่มาจากการเลือกตั้ง และส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีการแต่งตั้ง แต่ว่าจะต้องอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม เพราะที่มาของสสรเนี่ยที่สำคัญที่สุดเนี่ยสองประการ หนึ่งจะต้องมีความชอบธรรม ฉะนั้นสสรที่มาจากการเลือกตั้งมาจากการเป็นตัวแทนของประชาชนเนี่ยถือว่ามีความชอบธรรม สองเนี่ยนอกจากมีความชอบธรรมแล้วเนี่ย จะต้องได้ผู้ที่ มีความรู้มีความสามารถมีความชำนาญมีประสบการณ์มาช่วยกันร่าง นะครับ ฉะนั้นมันต้องมีองค์ประกอบสองส่วนอะความชอบธรรมบวกกับความรู้ความสามารถประสบการณ์ ฉะนั้นถ้าเกิดเรามาจากการเลือกตั้งส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็มาจากการแต่งตั้งเฉพาะในส่วนของผู้เชี่ยวชาญผู้มากประสบการณ์ มาเติมช่องว่างให้เต็ม เพื่อให้องค์ประกอบของผู้มาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมองครบทุกมิติของรัฐธรรมนูญในการแก้ไขของปัญหาประเทศเนี่ย ผมว่าจะสมบูรณ์แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่แต่ความชอบธรรมความเป็นตัวแทนของประชาชนยังไงก็ต้องมากกว่า นะครับอย่างที่พูดบอกว่าสมมุติมาจังหวัดละหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ที่เหลืออีก ยี่สิบ กว่าอาจจะมาจากการแต่งตั้ง ที่เลือกสาขาวิชาที่มาเติมให้เต็มที่จะทำให้องค์ประกอบของการเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยถูกต้องเหมาะสมในทุกมิติ เพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยจะโยงกันแทบทุกมาตรา ต้องต้องมีความเป็นมืออาชีพต้องเข้าใจในเรื่องของกฎหมายพื้นฐานในที่สำคัญ ครับ ถ้ามองมององค์ประกอบอย่างนี้ ก็เหมือนกับเรามององค์ประกอบของสภาผู้แทนราษฎรถูกไหมมีสสมาจากเขตเลือกตั้งสี่ร้อยมีปาร์ตี้ลิสต์อีกร้อยหนึ่งปาร์ตี้ลิสต์เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญอีกร้อยหนึ่งก็คือให้ให้ให้พรรคการเมืองแต่ละพรรคสามารถจะนำผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการการเลือกตั้งแต่เข้ามาช่วยชาติได้มาทำประโยชน์ได้ มันก็เป็นโครงสร้างในลักษณะนั้นมาจากการเลือกตั้งโดยตรง ซึ่งเราให้ความสำคัญมากที่สุด แต่เราก็มีตัวเติมช่องว่างนะครับมีการแต่งตั้งบ้างบางส่วน แต่ว่าอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมโดยให้ความสำคัญกับผู้ที่มาจาก การเลือกตั้งนะครับ ซึ่งโดยภาพรวมนะครับเราก็สนับสนับสนุนในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับ เพราะว่าอยากให้ มีความเป็นประชาธิปไตย เพราะวันนี้บรรยากาศบ้านเมืองเนี่ย เป็นประชาธิปไตยเต็มที่ ฉะนั้นถ้ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญอะไรเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเขียนรัฐธรรมนูญอยู่บนพื้นฐานของประชาธิปไตย นะครับ ต่างจากคราวที่แล้ว นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าวันนี้ เราต้องมีเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาของประเทศ เศรษฐกิจโลก เทคโนโลยี ภูมิรัฐศาสตร์เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ฉะนั้นความยืดหยุ่นตัวของกฎหมายต่างๆ มีความสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถปรับตัวแล้วก็เข้าหา วิธีการในการที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศได้ได้เร็วแล้วก็สำเร็จ
อวยพร ปีใหม่